สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับผม มาดูการรำชุดต่อไปนะครับ จากทีมงานนะครับ แม่น้องมาต่อยนะครับ พี่เสือนะครับนะ พี่รอมพี่เฟื่องนะครับนะโอ้โห มาดู9นางรำนะครับ มีใครกันบ้างนะมารอดูนะครับ ได้ยินข่าวมาว่า9คนนะครับ
มารับแก้บนเหรอหรือว่ามารับอะไร เดี๋ยวเราต้องไปสอบถาม พี่เสือกันนะฮะว่า รำให้ใคร พี่เสือครับผมอันนี้รำให้ใครครับ เจ็ดหลักเลย
มารอดูนะครับ
แก้บนเนาะ
รำแก้บนนะครับ จากพี่เสือนะ
ความสำเร็จ
มีน้องปอนด้วยนะครับ โอ้โห ชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ
วันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
เป็นการรำแก้บนครั้งแรก
รำแก้บน เสือพม่าเสือพาไป
โอ้ดูครับพระเอก
พร้อมทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ
อันนี้เป็น โอ้พี่เสือเงินจะหายแล้วนี่เงินด้านหลัง
เงินเยอะจัง
เยอะจัง ไม่ใช่มัน
เดี๋ยวรอความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับ
ไม่หาย อยู่นี่แหละ
แต่จังกึม
วันนี้ได้จะคือไม่ได้ไป
ได้ยินข่าวเมื่อวานไปเหรอ
ไป
โอ้โห
ไปทุกวันแหละ
ไปทุกวัน
ไปที่นู่นไปไกลนู่น
ได้ยินข่าวว่าไปกับเขาเสยเลย <laughs> นายบอก รำแก้บนนะครับ
ให้กับผู้ใหญ่ใจดี จากประสบ ความสำเร็จ ต่อสู้มา จนประสบความสำเร็จนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นั่นเนาะ เรามองไม่เห็น เชื่อส่วนบุคคล
โดยพี่อนุวัฒน์นะตีคองรอนะครับ
น่าจะจอดแล้วลงมาเลย
โอ้ไปจอดไกลเถอะเนาะ
โอ้โหนางรำแทนที่จะมาจอดตรงนี้ ไปจอด
มาดูการรำนะครับผมตอนนี้นางรำมาครบแล้วนะครับ9นางรำนะครับ
ทองค่ะคุณทอง
ว่า
สำหรับ
อันนี้มานาอันนี้อนุวัฒน์ ใช่ใช่อันนี้มานาอันนี้อนุวัฒน์ เออใช่ครับ อันนี้ ลีเดอร์ อ๋อ อดีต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  อันนี้มานาอันนี้ชื่อมานา นี่เหรอ FC มาจากระยองมาแต่เมื่อวานเพิ่งมาถึง
ดูลุงก็ทำงานอยู่ด้านข้างนะครับผม
บอกด้วยก็ได้โน่นะ โอเคครับนะ อันนี้น้องหนุ่มลีเดอร์อันนี้บ่าวนุนะครับอนุวัฒน์นะครับ อันนี้ลุงเสือพาไป
บรรยากาศการทำงานนะครับ ด้านข้างนะครับ
เอาคนไม่เดียวเจ้าบอก
ตรงนี้ก็จะเป็นทีมช่างนะครับนะมี FC มาเนาะ
ไปลองที่ตั้งที่ยาวครับ
FC มานะครับมาเยี่ยมนะครับ
นี่ครับคนมัดเดียวครับ
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่บอสอนบ้านจำปาดงเหนือครับ
ไม่ทำอะไรแล้วครับ